ฮุนเซนเปิดฉากปราบฝ่ายตรงข้าม เจ้าชายรณฤทธิ์ถูกกล่าวหาว่าวางแผนรัฐประหาร จากเจ้าชายสู่นายกรัฐมนตรี จากผู้นำสูงสุดสู่ผู้ลี้ภัยที่ถูกกล่าวหาว่ากบฏ
เจ้าชายผู้ถูกรัฐประหาร เส้นทางการเมืองของรณฤทธิ์แห่งกัมพูชา เขาเกิดมาในราชวงศ์ เคยชนะเลือกตั้งด้วยเสียงข้างมากจากประชาชน แต่กลับจบลงด้วยการถูกกล่าวหาว่ากบฏและถูกขับออกนอกประเทศ นี่คือเรื่องจริงของเจ้าชายรณฤทธิ์ ทายาทกษัตริย์กัมพูชา ผู้ขึ้นถึงจุดสูงสุดของการเมือง และร่วงลงจากบัลลังก์อย่างไม่มีวันหวนกลับ เจ้าชายนโรดมรณฤทธิ์ เกิดเมื่อปีคศ หนึ่งเก้าสี่สี่ เป็นพระโอรสของพระบาทสมเด็จพระนโรดมสีหนุ กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของกัมพูชา เขาเติบโตและศึกษาในฝรั่งเศส มีดีกรีเป็นนักวิชาการด้านกฎหมายและรัฐศาสตร์ และเคยใช้ชีวิตสงบในยุโรปนานหลายปี ก่อนจะถูกชักชวนให้กลับมากอบกู้ชาติ หลังยุคเขมรแดง ประเทศกัมพูชาอยู่ในภาวะเปราะบาง โลกต้องเข้ามาช่วย รวมถึง ยู เอ็น ที่สนับสนุนให้มีการเลือกตั้งเสรีในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม เจ้าชายรณฤทธิ์ในนามพรรคฟุงซินเปก ชนะเลือกตั้ง เอาชนะพรรค ซี พี พี ของฮุนเซน ซึ่งครองกองทัพและอำนาจเดิม แต่การชนะนี้กลับมิได้นำมาซึ่งอำนาจอย่างแท้จริง เพื่อหลีกเลี่ยงสงครามกลางเมือง ฮุนเซนและเจ้าชาย ตกลงจัดตั้งรัฐบาลร่วมโดยมีนายกรัฐมนตรีสองคน เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เจ้าชายรณฤทธิ์ นายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่ง ฮุนเซน นายกรัฐมนตรีคนที่สอง แต่การอยู่ร่วมกันแบบฝืนใจ นำไปสู่ความแตกร้าวภายในไม่ถึงสี่ปี กลางปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ด้วยการรวบรวมกองกำลังจากภายนอก เขาหลบหนีออกนอกประเทศ ถูกถอดถอนจากตำแหน่ง และรัฐบาล ซี พี พี ควบคุมอำนาจเบ็ดเสร็จจนถึงทุกวันนี้ หลังลี้ภัยอยู่ฝรั่งเศส เจ้าชายรณฤทธิ์ได้รับนิรโทษกรรม กลับเข้ากัมพูชา และมีบทบาทอีกครั้งในตำแหน่งประธานรัฐสภา และหัวหน้าพรรคฟุงซินเปก แต่พรรคของเขาอ่อนแรงลงเรื่อยๆ และเขาก็ไม่ได้กลับคืนสู่ตำแหน่งผู้นำประเทศอีกเลย ในปี สองพันสิบแปด เจ้าชายรณฤทธิ์ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ ทำให้ร่างกายไม่สามารถกลับมาทำงานการเมืองได้เต็มที่ และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาเสียชีวิตอย่างสงบที่กรุงปารีส สิ้นสุดเส้นทางของเจ้าชายผู้เคยเป็นความหวังของประชาชนกัมพูชา
จากเจ้าชายสู่นายกรัฐมนตรี จากผู้นำสูงสุด สู่ผู้ลี้ภัยที่ถูกกล่าวหาว่ากบฏ ชีวิตของเจ้ารณฤทธิ์คือเครื่องเตือนใจว่า แม้จะเกิดมาบนสายเลือดแห่งราชวงศ์อำนาจการเมืองนั้นเปราะบางกว่าที่คิด แล้วคุณล่ะ คิดว่าถ้าไม่มีเหตุการณ์ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด วันนี้เขายังเป็นผู้นำของกัมพูชาอยู่หรือไม่